ค่ะเมนูของหวานในวันนี้ นะคะก็จะเป็นไวตามิลมา
Je ne sais pas
ปั่นกับคุกกี้ค่ะแต่
s'il en est des plus blondes, mais de plus belle,
ชื่อเนี่ยเรา ไม่รู้ว่าจะตั้ง
elle n'en est pas pour moi.
ชื่ออะไรดีเดี๋ยวให้พี่ลิงเป็นคนช่วยตั้งดีกว่านะคะ
Elle est vraiment toute la joie du monde.
อืม เริ่มเลยนะคะ
Ma vie commence dès que je la vois. Et je fais oh. Et je fais ah.
อืม เสร็จแล้ว
C'est si bon
ไปเสิร์ฟพี่ลิงก่อนนะคะ
de partir n'importe où, bras dessus, bras dessous, en chantant des chansons. C'est si bon de se dire.
เสร็จแล้วค่ะ
โหอันนี้ลาขึ้นหรืออะไรฮะเนี่ย
ไม่ใช่ละเป็นคุกกี้
อะไรอะ คุกกี้
ใช่แล้วก็ไปปั่นกับไวตามิลแต่
แค่นี้เหรอ
อืม
เฮ้ยแค่นี้แล้วจะอร่อยไหมเนี่ยไหนลองได้ไหม
อ่ะ อ่ะลองชิมดู
ต้องคนอะไรไหมไม่ต้อง
เนี่ย
อืม
ก็อร่อยนะ
เอออร่อยดี
ดีต่อสุขภาพ
ก็ง่ายดีนะคนที่แบบว่า
ไม่ยาก
ใครเป็นคนที่แบบอยากกินอะไรที่มันไม่นั่นเราก็ใช้อันนี้
ใช่คล้ายๆเป็นแบบว่าเวลากินตอนเช้าชื่ออะไรเดี๋ยวพี่
ชื่อ อันนี้ชื่อว่า ชื่อว่า black black sand
Black Sand
ทรายดำ
อืมพี่ลิงพี่ลิงมีลูกกับไม่มีลูกแบบชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะ
มีลูกกับไม่มีลูกเหรอ
อืมคือก่อนหน้านี้ยังไม่มีน้องไง
เปลี่ยนนี่เปลี่ยนเปลี่ยน
ตอนนี้พอมีน้องแล้วปุ๊บเข้าใจหัวอกคุณพ่อคุณแม่เลยไหม
เข้าใจเลยอ่ะ
จริงเหรอเห็นไหมโบราณเขาพูดอย่างนั้น
วันที่วันที่เมียท้องเนี่ยนะ แล้วก็เริ่มอุ้มท้องเริ่มเราใช้ชีวิตอยู่เขาบังเอิญว่า
เก้าเดือนอะ
พี่อยู่เขาสนิทชิดเชื้อมากนะ
เออ
ไม่ได้แบบห่างกันมากเนี่ยก็จะรู้ว่าวัฒนาการวิถีชีวิตมันเป็นยังไงเหนื่อยยากแค่ไหนอะไรเงี้ย
เป็นยังไง จากนมที่เล็กๆก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
รู้เลย เออเห็นชัดเจนเลยเต็มมือเลยก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย แม่เหนื่อยมากอ่ะเรารู้สึกเลยว่าแม่เราอ่ะเหนื่อยมากอ่ะ
ทำไงบ้างอะอาทิเช่นกว่าจะลุกกว่าจะโอ้ยกว่าจะนั่งกว่าจะอาบน้ำ
โอ้โห โอ้โหแล้วก็นี่ขนาดมดไม่แพ้ท้องนะ
ไม่แพ้เลยเหรอหุยดีใจอะเลิศอะ
ไม่แพ้เออ เป็นแม่เรานะอ้วกเออเพื่อพี่เห็นอ่ะอ้วกกระหน่ำกินอะไรไม่ได้เลยกินแต่น้ำเกลือ
เออเออ อือหือ
คือแบบมีแต่โอ้โหนี่แบบโอ้ย แล้วเราเราพี่ไปถ่ายรายการเจาะใจต้องแบบอุ้มท้องปลอมอ่ะ
ไอ้หนูดู
เออยังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นหนึ่งส่วนร้อยของแม่ที่เออร้องไห้ด้วย
อืม ร้องไห้ด้วย ร้องไห้ทำไม
เศร้า เศร้าไงต้องมาแต่งงาน
เพราะ ไม่ใช่
เออรู้สึกว่า
เศร้าเพราะรู้รู้สึกถึง
ไม่ได้เศร้ารู้สึก
รู้สึกถึงความ
รู้สึกถึงความลำบากรู้สึกถึงความ
ลำบาก รักที่มีอย่างนี้ไหมเออ
เออรู้สึกมันหลายสิ่งมากรู้สึกถึงเขารู้สึกถึงแม่เรารู้สึกถึงคนที่ทำแบบนี้รู้สึก
แค่ใส่ทองเนี่ยรู้สึกเลยเหรอพี่
ใส่ท้องไม่รู้สึกมากแต่มันไปสัมผัสเยอะกว่า
อ๋อ เลยรับรู้ถึงความรู้สึกเลย
มัน เลยรับรู้แต่แบบว่าช่วงที่ไม่มีลูกมันคือการไปเที่ยวเล่นที่ไหนก็ได้พอมีลูกแล้วมันชีวิตต้องระมัดระวัง
อืมอืมอืม
คำง่ายๆ
อืมเป็นความรับผิดชอบเนอะต่อครอบครัวเป็นหน้าที่
เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบศีลธรรมเป็นความรู้สึกดีเป็นอะไรหลายๆสิ่งเนี่ย
มีแบบว่าฝันเฝนเห็นแบบ
ฝันมดฝันเห็นงูประมาณหนึ่งอาทิตย์
น้องมดเห็นไหม เห็นงู
งู
มารัด
งูไม่ได้มารัดอะงูงูเป็นพันตัวงูเป็นร้อยตัวงูอยู่ที่บ้านงูใหญ่มา
จริงเหรอ
งูเป็นพญานาคงูอยู่ในน้ำอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณเนี้ยประมาณเจ็ดประมาณอาทิตย์นึงเห็นแต่งู
เออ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 เห็นแต่งูอ่ะ แล้วพี่ฝันไหม
ไม่ฝัน พี่หรือพี่ฝันพี่ก็จำไม่ค่อยได้แล้วแต่พี่รู้สึกไม่แต่พวกน้องแม่อะไรเขาฝันกันหมดเลย
หรอ
เออแต่ฝันที่ใกล้เคียงกับงูมากเกี่ยวกับพญานาค
อุ้ยดีนี่พญานาคเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบว่าคนมีบุญหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออที่มาเกิดอะเนาะแล้วน้องก็หน้าตาน่ารักมีบุญมากถ้าเกิดมีบาปนี่ก็น่า
หน้าก็คงจะ เหมือนพ่อ
โอ้ย
คุณกำลังจะบอกว่าผม
หนูพูดเล่นน่ารักน่ารักพ่อก็น่าตาดีแต่แต่หน้าแต่หน้าตาเหมือนเหมือนพี่ลิงนิดนึง
อ๋อ เออ เออแต่เหมือนมดเยอะ <laughs> เหมือนมดเยอะ
มีมีส่วนส่วนเหมือนเหมือนเหมือนน้องมนต์เยอะกว่า <laughs> อะไรอย่างงี้
เออเออ
พี่ลิงแล้ว Love is ของพี่ลิงล่ะ
อาหารเหรอ
Love is ความรัก
อาหารเหรอ eat แปลว่ากินนะ
is
แกอย่ามา love eat แปลว่ากินการกินความรักเข้าไป
Love is ไม่ใช่
ทำไมอะทำไมอะหมายถึง
คืออะไรอะของพี่ลิงอะความรักของพี่ลิงคืออะไร
หลายสิ่งนะหลายอย่าง
ต่างกันไหมจากแต่ก่อนกับตอนเนี้ย นิยามความรักของพี่ต่างกันปะคะ พอมีลูกก็ต่างกันเลยดิ
ไม่ ไม่ต่าง
อ้าวเหรอเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมความรักก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
อืมอืม คือ
เอ่อ มันหลายอย่างนะรักมันแบบว่า
ทุกสิ่งไหม
around the world amazing เอ่อปกิณกะ
เออเออ
infinity
ได้หมด
ทุกสิ่งบนโลกใบนี้มัน มันนิยามยาก
อืม
มันเป็นให้เป็นรักเป็นต่างแทนตอบขอบคุณเป็นความเข้าใจมันดังนั้นคนที่รักกันมันไม่ใช่แค่เลิฟอ่ะ
เข้าใจ เออ เออมันต้องรวมๆทุกสิ่งเนาะ
เออ มันต้องรวมทุกสิ่งจริงๆมันต้องรวมพ่อแม่ภาวะ
ทุกสิ่งอย่างเนาะ
ทุกอย่างเข้าไปอยู่ในความรักของเราเอาลองเราไม่ใส่ใจพ่อแม่ก็ไม่ได้ในเรื่องความรักของเราถูกปะ
เออเออเออ เออ เออใช่
เราก็ต้องเกรงใจเขาในลำดับหนึ่ง
อืม
เอ่อเราต้องเขาเขาเคารพขนบธรรมเนียมประเพณีอันลำดับหนึ่งพี่ว่ามันเป็นปกิณกะ อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
เออขอให้
อยู่ในเนี้ยอยู่ได้ด้วยความรักเนี่ยอย่างเงี้ย
อยู่ได้อยู่ในเนี้ยอยู่ในเอออยู่ในรอเรือไม่หันอากาศกอไก่
เอ้ย น่ารักอ่ะ
รัก เริ่มจากรอเป็นตัวแรกแล้วจึงแตกจากรอเป็นกอไก่
ของใครอ่ะ
ไม้หันอากาศผาดกลางวางดวงใจรวมกันใส่เป็นคำรักสมัครสมาน
ของใครอ่ะใครแต่งอ่ะ
พี่แต่ง <laughs> ใจกล้ามาก
เฮ้ยเพราะนะ
พอไหมพอไหม
เออเออคิดคิดเมื่อกี้หรือว่าอะไรนานแล้ว
มันเป็นกลอนเก่าๆฮะ นานแล้วมันเป็นกลอนเก่าๆแล้วก็เอามาแต่งเพลงเล่นๆ
โอ้ยน่ารักไม่น่าละน้องมดถึงแบบว่าหลงขลมนี่ งั้นสุดท้ายให้พี่ลิงฝากข้อคิด เกี่ยวกับคุณผู้ชม ที่กำลังมีครอบครัวเล็กๆนี่จะทำยังไงให้ครอบครัวแบบว่า รักกันอบอุ่นอย่างนี้ตลอดไปเหมือนพี่ลิง
คือเราก็อาจจะเป็นครอบครัวที่เริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นอย่างนี้ก็อาจจะไม่ได้แบบว่า
ค่ะ
เจ๋งหรือยิ่งใหญ่อะไรมาอยากจะบอกว่าเราพยายามที่จะทำให้สถาบันหนึ่งเล็กๆครอบครัวเนี่ยอยู่ได้
อ่า
แล้วต่อไปมันก็จะทำให้สถาบันที่ใหญ่ขึ้นอยู่ได้อีกถ้าเราพยายามประคับประคองสถาบันของเราเอง สถาบันใดๆที่อยู่ไม่ได้ก็คือขาดการประคับประคอง ขาดการดูแลเอาใจใส่ก็จะเป็นแบบประเทศไทยก็อยากให้พวกเราเหมือนแบบดูแลคือช่วยกันประคับประคองแล้วทุกอย่างจะดีมาก
อืม ดูแล กัน อืมแฟนบุคคลขอตบมือให้
นะ
<laughs> พี่ลิงตอนนี้มีพิธีกรรายการอะไรบ้างคะอีกครั้งหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ชมอีก
ก็มีที่นี่หมอชิดครับมี
ค่ะ
สิบสองราศีมีราตรีสโมสร
ก็มีทั้งผลงานมีทั้งธุรกิจส่วนตัวเยอะแยะมากมายนะคะ
สปาและทัวร์ยังอยู่นะครับลีลาวดี
ยังอยู่ใช่ไหมคะก็ติดต่อทัวร์นู่นนี่นั่นราคาพิเศษไหม
ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้โหทัวร์จะไปเที่ยวราคาพิเศษแพงพิเศษนะครับผมผม
นี่ <laughs> ถูกสิ
อ๋อถูกถ้าถูกก็จะขาย
เออมีโปรโมชั่น
ถูกก็จะแจกไก่ย่างบนเครื่องบิน
แต่ว่าคุยได้ติดต่อได้นู่นนี่เออนะคะ
คุยได้ถ้าเรามีงบก็จัดการกันไปพรีเมียมหน่อยที่ลีลาวดี
แน่ ได้แล้ววันนี้พี่ลิงขอบคุณมากเลยนะ
เออเออไว้มาอีกไหมมาชอบชอบ
มาอีกมาอีกนะ
มาอีกมาอีก
เออมาอีกเดี๋ยวไปติดแอร์ห้องครัวปุ๊บมาเย็นเลยโอเคได้
จ้ะ เออเออเดี๋ยวปุ๊บมาใหม่มาใหม่โอเคโอเคจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ลิงขอให้พี่ลิงสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้ครอบครัวเนี่ยอบอุ่นอย่างนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีคนใหม่ก็
ครับ เออมีคนใหม่เดี๋ยวพี่ฮะไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่มีมีน้องน้องมีน้องอีก
อ๋อน้องอ๋อแกเหมือนพูดเหมือนให้มีเมียใหม่อะไรไม่รู้เออ
<laughs> ไม่ใช่ มีน้องอีกก็ก็ดีนะ เป็นผู้ชายอย่างงี้มาเล่นกัน
โอเค เออ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะพบกับอ๋อมได้ใหม่นะคะ ในรายการ Lovetaurant ค่ะ ทุกวันอาทิตย์เที่ยงครึ่งค่ะ ก็เข้าไปดูเว็บไซต์ของบริษัทสกาวได้นะ
เออเออ เออ
นี่เลย มี catering อยู่ในนี้
โอเค ใครอยากจะไปก็ไป
อ่า
เออไปดูไปดูกันเออมีอะไรหลายอย่าง
มีร้านอาหารมีอะไรด้วย เอ อเยอะแยะได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยาดมมิงกะลด
มิงกะรถ
มันอ่านยากอ่ะ
มิงกะรถ
บอก พี่ลิงยาดมลิงกับมดได้ไหม
ได้